โอ้ไป โอ้มาเร็ว มาเยอะด้วยอ่ะ มาเยอะด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องปั่นนี้เลย
ใส่เขียวโอ้ปลาสีทองครับปลาสีทอง
เฮ้ยเจ็บปากเขาเหรอ
ข้างล่างมีตัวครับผม อาจจะเป็นปลาสีทอง เป็นไปได้ โอ้ยโดนเลยแล้ว ปั่นหรือเร็วอ่ะ หนอ เช่นไหม เอ้ยปั่นปลื้อมือนี่ เอออ่านิ้วนี้ก็ติดปากปลาแล้ว โอ้ปลาสวยปลาสวย ไม่ โอ้ย
ปลามันงอเอาตั้งไอ้ตรงนี้
ปลาเยอะเนาะ
เดี๋ยวปลามันงอ หาเรื่องเนาะลองยักษ์เนาะ
มันมันเล่งวันนี้โดนมันตั้งจุดเลยวันนี้ โอ้ โอ้ว้าว เฮ้ยข้างหน้ามีตัวครับจ่า มีตัวครับจ่า เรียกปลาที่เป็นเราตัวปลาเลย ลืมปะ เลยครับ โดนมันเลย โอ้เลยตรงนี้เดี๋ยวลงเลย ฮะ เออน่าเอาไปเลี้ยงเนาะ
ดำปั๊บเลย
ไอ้ยา โอ้น่าเลี้ยงจังเดี๋ยวนี้
ให้มันแถวว่าให้
เสียดายเดี๋ยวนี้ ไม่มีออกซิเจน คุยน้ำแข็งทิ้งนี่เนาะ เอาตัวนี้ไปเลี้ยงจัง
อยู่
เฮ้ยข้างหน้าอินซี่ว่ะ เออ
เอ้
เอ๊
เอ้
มันเรารู้แล้วเด็กเดียว
ยกยกชูยกชู
อ่า
อินซี สามตัวแหละ
โอ้ยโอ้ยดูเสร็จมันครับผม โอ้ยอย่างสวยครับเห็นเห็นไหมเห็นไหม ดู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 โอ้ย เสร็จมันอย่างสวยเลยครับโอ้ยสวยมาก อ๋อได้แล้วเหรอ